สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนั้นจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ลัคนาราศีพิจิก เป็นราศีธาตุน้ำ มีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีนะครับ ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ นี้ ดาวอังคารจะสถิตในภพมรณะ ฟังว่ามรณะ หลายท่านก็อาจจะตกใจนะครับ และนึกไปถึงแต่ความตายและความสูญเสีย แต่แท้จริงแล้ว มรณะเป็นภพที่มีความหมายมากมายหลายนัยยะ ไม่ได้หมายถึงความสูญเสียเพียงอย่างเดียวนะครับ ยังหมายถึงการเดินทางไกล การจากไปไกลจากถิ่นที่อยู่อาศัย คนต่างที่ต่างถิ่น การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การจบจากสภาวะหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นใหม่อีกสภาวะหนึ่ง และยังหมายถึงการได้มรดกก็เป็นได้เช่นกันนะครับ นอกจากนั้น ดาวพฤหัสบดีได้โคจรในราศีกุมภายใต้ภพพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นปฐุมเกณฑ์ ย่อมส่งอิทธิพลให้ท่านเกิดไอเดียอะไรใหม่ๆ ที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว หรือมีโอกาสที่บุตรบริวารจะนำเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวก็เป็นได้เช่นกันนะครับ นอกจากนั้นยังมีอิทธิพลของดาวจรต่างๆในเดือนนี้ ซึ่งจะส่งผลให้คุณให้โทษอย่างไรในดวงชะตาในด้านต่างๆของท่าน ก็ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ ดาวการงานของท่านได้โคจรสถิตในราศีเมษภายใต้ภพอริ ร่วมกับดาวมฤตยู ช่วงครึ่งเดือนแรกของการทำงานของท่าน จึงมีทิศทางที่โดดเด่น ท่านจะมีแนวโน้มที่จะได้รับการช่วยเหลือและอุปถัมภ์ค้ำจุนจากคนในสังคมที่ทำงานอยู่ ท่านจะมีเครดิตที่น่าเชื่อถือในการทำงาน ท่านที่เคยมีปัญหาจากเรื่องค้างคา จะมีเหตุให้ได้คลี่คลายและแก้ไขได้สำเร็จนะครับ บางท่านก็อาจจะมีงานใหญ่ให้ได้ทำ รวมไปถึงการบุกเบิกโปรเจกต์ใหม่ หรือการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับการงานก็เป็นได้นะครับ สิ่งต่างๆในการทำงานจะดำเนินไปด้วยความราบรื่นดี อย่างไรก็ตาม ดาวอังคารยังคงสถิตในภพมรณะ ท่านจึงมีเกณฑ์ในการโยกย้ายที่ทำงาน อาจเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแผนก หรือเปลี่ยนรูปแบบการทำงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือท่านอาจจะต้องเดินทางไปโน่นมานี่ ติดต่องานมากขึ้น บางท่านก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างขององค์กรแบบคาดไม่ถึง แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อพัฒนาไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ วันที่ หก พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสถิตในราศีพฤษภภายใต้ภพปัตตนิ เป็นเกษตราธิบดี ท่านที่ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก หรือหุ้นส่วนเพศตรงข้าม จะมีความมั่นคงและประสบความสำเร็จในการทำงานร่วมกันเป็นอย่างดี หรือท่านใดที่เป็นพนักงานบริษัท ก็อาจจะได้รับความร่วมมือและการช่วยเหลือในการทำงานจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีเช่นกันนะครับ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรสถิตอยู่ในราศีพฤษภ และก็โคจรร่วมกับราหู ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม การงานของชาวลัคนาราศีพิจิก อาจมีความพลิกผัน หรือเกิดความสับสนวุ่นวายขึ้นมาบ้างนะครับ ท่านจึงควรตั้งใจและมีสมาธิจดจ่อกับการทำงาน พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะทางคำพูดและอารมณ์ แล้วก็ไม่ควรทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงกับสิ่งผิดกฎหมายด้วยนะครับ ทั้งนี้ดาวพฤหัสบดี ประธานดาวฝ่ายสุภเคราะห์ ยังคงสถิตอยู่ภายใต้ภพพันธุ ยาวไปจนถึงเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ ในช่วงเวลานี้ ท่านจะพบแนวคิดในการทำงาน จะเกิดสิ่งดีๆ และมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งการงานและครอบครัว ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์จะเกิดโชคลาภและความสำเร็จ ท่านอาจจะได้พบช่องทางใหม่ๆในการทำธุรกิจ ส่วนท่านที่ทำงานประจำ ก็มีโอกาสที่ผลงานจะเป็นที่โดดเด่น เข้าตาหัวหน้าและเจ้านาย หรือบางท่านอาจจะขายของได้คอมมิชชั่นเป็นเงินก้อนโตก็เป็นได้เช่นกันครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ โคจรโยกหน้าดาวการเงิน ทำนายได้ว่าการเงินการทองของท่านยังคงมีแนวโน้มที่ดีนะครับ มีโอกาสที่ท่านจะมีรายได้พิเศษ หรืออาจได้พบช่องทางของรายได้ใหม่ๆเข้ามา ส่งผลให้มีเงินทองใช้สอยได้อย่างคล่องตัว อีกทั้งดาวพฤหัสบดียังคงสถิตภายใต้ภพพันธุ ท่านมีเกณฑ์จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้สำเร็จ จะมีหลักฐานมั่นคง ท่านที่ทำงานการค้าการขาย มีโอกาสจะได้ลูกค้าใหม่เข้ามา ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานกับครอบครัว ก็มีแนวโน้มที่ดี ที่ท่านจะได้รับความไว้วางใจ และรับการสนับสนุนจากครอบครัว หรือบุตรบริวารเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนท่านที่เป็นตัวแทนขายอสังหาริมทรัพย์หรือขายรถยนต์ มีโอกาสที่ท่านจะปิดการขายได้อย่างราบรื่น แต่ถ้าหากท่านใดที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านหรือซื้อรถใหม่ในช่วงเดือนนี้ ก็ควรรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ เนื่องจากยังไม่ใช่จังหวะที่ท่านจะได้ของดีราคาถูกใจ หรือหากท่านได้ราคาดี แต่ก็อาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังก็เป็นได้ครับ ดาวเสาร์ยังคงโคจรในราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดี ย่อมให้คุณแก่ชาวลัคนาราศีพิจิก ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพบปะ งานที่ต้องเจรจาออกงานสังคม งานเป็นตัวแทนหรืองานนายหน้า จะเป็นช่องทางแห่งรายได้ ท่านมีโอกาสจะได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมิตรสหายที่ไม่ได้เจอกันมานาน จะนำลาภผลความสำเร็จด้านทรัพย์สินเงินทองมาให้นะครับ หลังวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ยังมีข้อควรระวังในเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงิน หรือการเซ็นค้ำประกันให้ใครนะครับ เพราะอาจจะเกิดการผิดพลาดหรือมีปัญหาตามมาภายหลังได้ หากสามารถเลื่อนได้ก็ควรเลื่อนออกไปก่อนจะดีกว่านะครับ เรื่องของความรักในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน ดาวศุกร์โคจรสถิตในภพอริ ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก อาจดูไม่ค่อยสบอารมณ์มากนักนะครับ แต่พอวันที่ หก พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสถิตในราศีพฤษภภายใต้ภพปัตตนิ เป็นเกษตราธิบดี ย่อมส่งอิทธิพลให้ความรักความสัมพันธ์ของท่านที่มีคู่แล้ว จะเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ท่านที่เคยมีปัญหาก็มีโอกาสจะจับเข่าคุยกัน หรือเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวท่านเองก็อาจจะมีความกังวลกวายใจบางอย่างอยู่ จึงควรใช้ความใจเย็นต่อกัน บางทีการถอยคนละก้าวก็จะช่วยให้ท่านมีความสุขมากขึ้นได้นะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรสถิตเข้าราศีเมถุนภายใต้ภพมรณะ ช่วงปลายเดือนจนถึงต้นเดือนมิถุนายน ท่านกับคู่ครองคนรักของท่าน อาจมีเหตุให้ต้องห่างเหินกัน หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจำเป็นต้องเดินทางไกลก็เป็นได้เช่นกันครับ ส่วนท่านที่ยังโสดในเดือนนี้ อาจยังไม่ใช่จังหวะที่ท่านจะเจอคนที่ถูกใจหรือคนที่ใช่นะครับ จึงควรเอาเวลาไปโฟกัสกับการทำงานสร้างรายได้จะดีกว่านะครับ เรื่องของสุขภาพในเดือนนี้ ท่านควรเอาใจใส่สุขภาพของตัวเองให้มากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการดื่มสิ่งของมึนเมา เพราะอาจจะเกิดปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาภายหลังได้นะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนพฤษภาคมได้ไพ่ The World The Tower และ Three of Swords นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่าชีวิตของท่านได้ดำเนินมาถึงจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว ความมุมานะและความพยายามที่ท่านได้ทำมาอย่างยาวนานกำลังจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จอย่างน่าประทับใจ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือมีแนวโน้มว่าท่านจะได้พบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ในเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่ง การย้ายไปยังที่ที่ดีกว่าเดิม ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว อาจมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสำนักงาน หรือมีการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอาคารบ้านเรือนที่ดินหรือการก่อสร้างก็ได้นะครับ หากท่านคิดจะลงทุนเพิ่มในช่วงนี้ ก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับ ท่านควรประเมินสถานการณ์ให้รอบด้านก่อน เพราะมีแนวโน้มว่าอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้ แล้วก็ควรจะตรวจสอบระบบบัญชีให้ดีด้วยนะครับ เรื่องความรักมีเหตุจุกจิกกวนใจจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ หากท่านไม่ระวัง ก็อาจจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง จนทำให้ความสัมพันธ์มาถึงจุดสิ้นสุดก็เป็นได้นะครับ ในท่านที่ยังโสด หากแอบรักใครอยู่ ก็มีโอกาสจะถูกปฏิเสธได้สูงนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้จึงไม่ควรเอาใจไปผูกติดกับเรื่องความรักมากจนเกินไปนักนะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ประสบแต่ความโชคดี และมีความสำเร็จสมหวังทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ